มองยังไงกับการคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภาครั้งที่ผ่านมาคะ
ครับผมคิดว่า ปรากฏการณ์ที่มันนำไปสู่การคว่ำร่างในวาระที่สามเนี่ย ผมว่ามันมีสองปัจจัยที่สำคัญ ปัจจัยแรกเนี่ยคือความไม่จริงใจของกลุ่มสสพรรคพลังประชารัฐและก็สวคือพูดง่ายๆคือฝ่ายที่ที่ถูกตั้งขึ้นมาหรือว่ามีเป้าหมายในการสืบทอดอำนาจเนี่ยความไม่จริงใจในการอยากจะแก้รัฐธรรมนูญนะครับความจริงเรา ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าที่พรรคพลังประชารัฐหรือว่าสวเริ่มเหมือนกับมาเห็นชอบในระดับหนึ่งเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เกิดขึ้นจากแรงกดดันจากนอกสภาที่ส่งเสียงเข้ามาทำให้เขารู้สึกว่าเขาจำเป็นต้องต้องมีปฏิกิริยาตอบรับข้อเรียกร้องของประชาชนตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราสังเกตดูรายละเอียดเนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มนี้ไม่ได้เป็นกลุ่มที่มีความจริงใจที่อยากจะร่างฉบับใหม่ตั้งแต่ต้นเพราะว่าเป็นกลุ่มที่ได้ผลประโยชน์จากการมีรัฐธรรมนูญหกสิบที่ที่วางกลไกสืบทอดอำนาจคสช.ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับมีเจ็ดร่างเสนอเข้ารัฐสภาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีหลายร่างที่ถูกปัดตกออกไปนะครับอย่างร่างของไอลอที่มีประชาชนลงชื่อนับแสนเนี่ยก็ถูกปัดตกไปนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเราเห็นในการปัดตกข้อเสนอแก้ไขรายมาตราด้วยอย่างเช่นร่างที่สี่ที่มีการเสนอให้ยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกเนี่ยก็จะเห็นว่ามีสวแค่ห้าสิบหกคนที่เห็นชอบอีกสองร้อยคนไม่เห็นชอบนะครับแต่อันเนี้ยอาจจะคาดการได้เพราะเขาอาจจะไม่ คือเขาไม่ควรคิดแบบนี้นะแต่เขาอาจจะไม่อยากลดอำนาจตัวเองแต่สิ่งที่น่าผิดหวังมากคือเราเห็นสสพรรครัฐบาลเนี่ย มีถ้าผมจำไม่ผิดมีแค่สี่คนนะครับที่โหวตเห็นชอบกับตรงนี้แสดงว่าเรามีสสรัฐบาลเกือบสามร้อยคน ที่ไม่พร้อมจะยืนหยัดหลักประชาธิปไตยพื้นฐานว่านายกต้องมาจากการเลือกตั้งของของตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นจะเห็นถึงความไม่จริงใจมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วถามว่าการดึงเอาเหตุผลเรื่องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมามาคว่ำเนี่ย มันมีความมันมีความจริงใจแค่ไหนเนี่ยผมก็คิดว่าไม่เพราะว่าตั้งแต่ก่อนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าสวก็แสดงท่าทีว่าพร้อมจะคว่ำอยู่แล้วเขาก็แค่หยิบเหตุผลอื่นมาไม่ว่าจะเป็นการมาอ้างเรื่องว่าจะนำไปสู่การนิรโทษกรรมซึ่งความจริงมันสามารถแก้ไขได้ตั้งแต่ในวาระที่สองแต่ก็เลือกที่จะไม่แก้นะครับเลือกที่จะเงียบไว้หรือว่าบางคนก็เริ่มสร้างวาทกรรมว่าเนี่ยถ้าร่างฉบับใหม่เป็นการตีเช็คเปล่าจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ยังไงมันไม่สามารถแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการปกครองได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็ทางกลุ่มนี้ก็พยายามสร้างความเข้าใจผิดตรงนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้น ประเด็นแรกคือเราเห็นถึงความไม่จริงใจตั้งแต่ต้นของกลุ่มนี้ที่อยากจะแก้รัฐธรรมนูญแล้วพอมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมาซึ่งความจริงก็ชัดนะครับว่าร่างฉบับใหม่ได้เพียงแต่ว่าต้องมีการจัดทำประชามติก่อนนะครับซึ่งก็ต้องมีการจัดทำประชามติก่อนอยู่แล้วเพราะว่าผ่านวาระสามก็ต้องมีการจัดประชามติอยู่แล้วเนี่ยก็เลยหยิบอันนี้มาแล้วก็มาใช้ในการคว่ำอันนี้คือปัจจัยที่หนึ่ง แต่ปัจจัยที่สองก็ต้องพูดถึงความไม่กล้าหาญของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะครับเพราะว่าจะเห็นว่าในวันนั้นเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเหมือนกับแสดงท่าทีถ้าเปรียบเหมือนไฟจราจรคือเป็นกลุ่มไฟเหลืองคือไม่ไม่ถึงขั้นแดงบอกว่าจะคว่ำแต่ว่าเป็นไฟเหลืองบอกว่าเฮ้ยชะลอไว้ก่อนได้ไหมเอ่อเพราะว่าถ้าโหวตเลยสวจะไม่ถึงหนึ่งในสามก็จะคว่ำแน่แล้วก็แสดงท่าทีผมเปรียบภาพคือเหมือนกับเป็นมองตัวเองเป็นตัวประกันว่าเนี่ยสวมาจี้ไว้ว่าถ้าให้ให้โหวตนะจะคว่ำเพราะฉะนั้นคุณอย่าให้โหวตนะ แต่ผมก็มองว่าอันเนี้ยมัน เป็นการแสดงให้เห็นถึงความไม่กล้าหาญเพียงพอของพรรคร่วมรัฐบาลเพราะว่าถ้าพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคภูมิใจไทย พร้อมจะยืนหยัดในหลักการเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงเนี่ยเขาควรจะพูดกลับไปครับกับทางสสพรรคพลังประชารัฐหรือว่านายกรัฐมนตรีว่าถ้าเกิดไม่ให้โหวตผ่านในวาระที่สามเนี่ย ในเมื่อเป็นการขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นนโยบายหลักที่ทั้งสองพรรคประกาศสนับสนุนเนี่ยจะถอนตัวเองจากรัฐบาลผมว่าถ้าเขากล้ายื่นคำขาดแบบนี้นะครับผมคิดว่าท่าทีของสสพรรคพลังประชารัฐท่าทีของสวนั้นก็อาจจะเปลี่ยนไปในวันนั้นแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าไอ้ปรากฏการณ์การคว่ำเนี่ยมันเป็นส่วนผสมของความไม่จริงใจของกลุ่มที่ได้ผลประโยชน์จากการสืบทอดอำนาจตั้งแต่ต้นก็คือสสพลังประชารัฐกับสวกับความไม่กล้าหาญเพียงพอของพรรคร่วมรัฐบาลที่จะใช้ การอยู่ในรัฐบาลเนี่ยเป็นเงื่อนไขในการต่อรองการเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
โดยส่วนตัวค่ะมองว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ได้ไหมคะด้วยวิธีการอะไรแล้วก็มีข้อเสนอแนะยังไงไหมคะ
ครับผมคิดว่าต้องมีนะครับเพราะว่าคือรัฐธรรมนูญเป็นกฎกติกาหรือว่ากฎหมายสูงสุดของประเทศวางกติกาว่าการเมืองเราจะเป็นแบบไหนนะครับถ้าเรามีกติกาที่ความจริงเปรียบง่ายๆเลยครับเหมือนกติกากีฬาหรือว่ากฎบริษัทนะครับถ้ามันเป็นกติกาที่คนที่ถูกบังคับใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าพนักงานบริษัทเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกมีส่วนร่วมในการสร้างตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็มันก็อาจจะเป็นรัฐธรรมนูญที่ได้รับได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายยากนะครับคือเราไม่ได้ต้องการรัฐธรรมนูญที่ที่ถูกใจทุกคนในทุกประเด็นมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าความคิดมันหลากหลายแต่อย่างน้อยมันต้องผ่านที่มากระบวนการที่ทุกฝ่ายเนี่ยถึงแม้จะมีบางอย่างที่ไม่ถูกใจเขายอมรับได้กับกับการใช้กติกานี้ในประเทศเราแล้วก็ต้องเป็นกติกาที่เป็นกลางด้วย ทีนี้ถามว่าแนวทางในอนาคตจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าอย่างแรกคือเราต้องหยุดออกต้องหลุดออกจากกับดักที่หลายคนวางไว้ที่จะบีบให้เราต้องเลือกระหว่างการร่างฉบับใหม่ทั้งฉบับหรือว่าการแก้รายมาตรานะครับทั้งสองอย่างนี้ต้องทำควบคู่กันไปถ้าเราร่างฉบับใหม่อย่างเดียวโดยไม่แก้รายมาตราระหว่างทางไปด้วยเนี่ยกระบวนการร่างฉบับใหม่เนี่ยอาจใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีถึงแม้วันนั้นโหวตผ่านในวาระสามเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาหนึ่งปีกว่าจะจัดทำประชามติเลือกตั้งสสรมีร่างฉบับใหม่แล้วก็ทำประชามติใหม่เพื่อรองรับร่างฉบับใหม่นะครับ ในระหว่าง หนึ่งถึงสอง ปีนั้นที่มีการร่างฉบับใหม่เนี่ยถ้าเราไม่มีการแก้รายมาตราไปด้วยเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้ามีการยุบสภาเกิดขึ้นเลือกตั้งใหม่สวสองร้อยห้าสิบคนยังมีอำนาจเลือกนายกนะครับถ้าประธานกกตพ้นตำแหน่งต้องหาประธานกกตใหม่เราก็จะต้องมีกกตที่ถูกรับรองโดยสวสองร้อยห้าสิบคนความเป็นกลางก็อาจจะเป็นสิ่งที่คนตั้งคำถามเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะร่างฉบับใหม่โดยไม่ไม่คำนึงถึงการแก้รายมาตราควบคู่ไปด้วยทันทีก็เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าจะแก้รายมาตราอย่างเดียวนะครับแล้วไม่มาคิดถึงการร่างฉบับใหม่เลยเหมือนที่บางกลุ่มเสนอเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ตอบโจทย์เหมือนกันเพราะว่าปัญหาของรัฐธรรมนูญหกสิบมันไม่ใช่แค่เนื้อหามันไม่ใช่แค่มีบ้านหลังหนึ่งที่กระจกพังประตูพังและต้องการคนเข้ามาซ่อมให้เป็นจุดๆแต่ว่าประชาชนเขาตั้งคำถามถึงที่มากระบวนการของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยเขาก็ต้องการมีส่วนร่วมในการสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมาร่วมกันแล้วก็เข้าไปอาศัยอยู่เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างต้องทำควบคู่กันไปทีนี้เราจะเห็นว่ามันเหมือนเป็นถนนสองเลนที่เราต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันทีนี้ไอ้การการร่างฉบับใหม่ในเลนที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าก็เจอกำแพงในระดับหนึ่งหลังจากที่ถูกคว่ำไปในวาระที่สามก็ต้องมา มาคิดกันใหม่ว่าเราจะเดินต่อยังไงนะครับเราก็ต้องรอว่าพรบประชามติจะผ่านไหมและจะมีการจัดประชามติอย่างไรได้ไหมเพื่อแสดงให้เห็นถึงเจตจำนงของประชาชนว่าอยากจะร่างฉบับใหม่จริงนะครับแต่สิ่งที่ผมคิดว่าดำเนินต่อไปได้เลยไม่ต้องมีการถกเถียงกันคือการแก้ไขรายมาตราซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกลุ่มผมกลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้าจะร่วมกับทางคณะก้าวหน้า ในการ ในนามของ Resolution นะครับเพื่อจะยื่นข้อเสนอ รวบรวมรายชื่อหรือว่าล่ารายชื่อ แก้ไขรายมาตรารัฐธรรมนูญหกสิบโดยสามหัวข้อหรือว่าสามประเด็นที่เราจะเสนอคือการปลดสามอาวุธของคสช.นะครับแล้วก็รื้อระบอบประยุทธ์ที่ทำให้เราไม่สามารถกลับเข้าสู่ประชาธิปไตยได้ณปัจจุบัน อย่างที่หนึ่งคือการปลดอาวุธสวนะครับที่มีอำนาจมหาศาลแต่ไม่ได้มาไม่ได้มาจากเสียงของประชาชนโดยการ ยุบวุฒิสภาให้ใช้ระบบสภาเดี่ยวที่มีแต่สภาผู้แทนราษฎรห้าร้อยคนซึ่งเป็นระบบที่ประเทศส่วนใหญ่ในโลกที่เป็นประชาธิปไตยเป็นรัฐเดี่ยวเหมือนกับเราคือไม่ได้มีหลายรัฐแล้วก็เป็นระบบรัฐสภาเนี่ยหันไปใช้แล้วเพราะว่าเป็นการประหยัดงบประมาณอย่างน้อยปีละ หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีจากแค่ค่าเงินเดือนหรือว่าค่าค่าสรรหานะครับแล้วก็ทำให้กระบวนการออกกฎหมายเนี่ยมันมีความเท่าทัน ต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกมากกว่าบวกกับการที่ว่าเราเห็นว่าถ้าประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลที่หลากหลายได้มีช่องทางในการแสดงความเห็นช่องทางในการเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงในการกดดันรัฐบาลในการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลเนี่ย กลไกของสวในการทำหน้าที่ตรวจสอบก็อาจจะไม่จำเป็นเท่ากับสมัยก่อนอันอย่างแรกคือการยุบสวให้เหลือสภาเดี่ยวอันที่สองคือการ รีเซ็ตหรือว่าปฏิรูปที่มาของศาลรัฐธรรมนูญและก็องค์กรอิสระทั้งหมดในเมื่อ คนที่นั่งอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญและก็องค์กรอิสระปัจจุบันไม่ว่าจะกกตปปชเนี่ยทุกคนถูกรับรองโดยสวชุดนี้ถ้าเราอยากจะให้คนประชาชนส่วนใหญ่หันมาศรัทธาและก็เชื่อในความเป็นกลางอย่างแท้จริงก็ต้องมาสรรหากันใหม่ด้วยกระบวนการที่มีความยึดโยงกับประชาชนมากกว่านี้และก็มีความเป็นกลางทางการเมืองมากกว่านี้ซึ่งแนวคิดก็มีหลายแนวคิดแนวคิดหนึ่งที่ผมคิดขึ้นมาก็คือว่าเราอาจจะแบ่งได้ไหมว่าฝ่ายรัฐบาลอาจจะอาจจะเสนอบางชื่อฝ่ายค้านเสนอบางชื่อแล้วก็อาจจะมีนักวิชาการหรือว่าคณะกรรมการพิเศษเสนออีกบางบางชื่อหรือว่าอีกข้อเสนอหนึ่งก็คือว่าเป็นไปได้ไหมที่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านการรับรองโดยสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่าเพิ่มเงื่อนไขไปว่าต้องได้เสียงข้างมากของทั้งสสฝ่ายรัฐบาลและก็เสียงข้างมากของสสฝ่ายค้านเพื่อจะมั่นใจถึงความเป็นกลางจริง ส่วนอาวุธที่สามที่เราจะปลดนะครับคืออาวุธของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีซึ่งปัจจุบันเป็นอาวุธที่อาจจะไม่ถูกงัดมาใช้มากเพราะว่ารัฐบาลปัจจุบันก็คือพลเอกประยุทธ์ซึ่งเราก็เห็นว่าเขาก็คงไม่อยากจะลงโทษตัวเองแต่เราก็กังวลครับว่าถ้าเราไปเขียนเงื่อนไขเหมือนในปัจจุบันว่าถ้ารัฐบาลไหนก็ตามไม่ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีอย่างเป๊ะๆเนี่ยจะถูกลงโทษทางการเมืองเนี่ยสักวันหนึ่งเกิดนายกไม่ได้ชื่อประยุทธ์แล้วแล้วมาจากอีกขั้วการเมืองหนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะถูกงัดออกมาใช้ในการในการลงโทษฝ่ายนั้นได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะสร้างหนทางกลับสู่ประชาธิปไตยแล้วก็ทำให้กระบวนการร่างฉบับใหม่ในเลนที่หนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายขึ้นด้วยเนี่ยต้องเริ่มต้นจากการแก้รายมาตราแล้วก็ปลดสามอาวุธคสช.ที่ใช้ในการสืบทอดระบอบประยุทธ์ก็คือสวศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระและก็ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
มองยังไงกับท่าทีของนายกที่ระบุว่าถ้ากลัวจะสืบทอดอำนาจก็ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญให้ได้ก็แล้วกัน ตรงนี้คิดว่ายังไงคะ
คืออันนี้ก็เป็นปัญหาในเชิงตรรกะมากนะครับเพราะว่าคือรัฐธรรมนูญหกสิบก็ถูกใช้ หรือว่าถูกเขียนขึ้นมาเพื่อจะสืบทอดอำนาจนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าอันที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ถ้าเกิดจะแก้ไขรัฐธรรมนูญใดๆก็ตามเนี่ยต้องมีสวหนึ่งในสามที่เห็นชอบด้วยคือถึงแม้สสทั้งประเทศห้าร้อยคนถึงแม้ประชาชนหกสิบล้านคนทั้งประเทศเนี่ยเห็นชอบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ มันก็แก้ไม่ได้ยกเว้นสวหนึ่งในสามเห็นชอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าไอ้สองร้อยห้าสิบคนที่พลเอกประยุทธ์แล้วก็คสช.จิ้มกันมาเนี่ยนะครับก็มีส่วนสำคัญในการขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังไงนายกก็ต้องตระหนักถึงถึงถึง อาวุธตรงนี้ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเพื่อจะสืบทอดอำนาจตัวเองนะครับการมาพูดอย่างนี้ผมมองว่ามันเป็นการพยายามจะสร้างความเข้าใจผิดว่าตอนนี้เรามีกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญที่เป็นกลางนะครับไม่เป็นการยอมรับความจริงว่าการแก้รัฐธรรมนูญมันยากก็เพราะว่าคุณแต่งตั้งคนที่มาสกัดกั้นและก็ขัดขวางรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นผมก็อยากเห็นความจริงใจของนายกเรื่องนี้แล้วถ้าจะพูดมากกว่านั้นนะครับ อันหนึ่งที่นายกและก็ นักการเมืองบางกลุ่มชอบใช้เป็นข้ออ้างก็คือการบอกว่าฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติแยกกันสภาก็เรื่องของสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่นะครับในระบบรัฐสภาของเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ระบบประธานประธานาธิบดีเนี่ย นายกและก็รัฐบาลเนี่ยมาจาก การแต่งตั้งโดยฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันแน่นอนระหว่างครม.และก็สสของพรรครัฐบาลในสภาแล้วพลเอกประยุทธ์เองรวมถึงครม.ก็ประกาศว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับเป็นนโยบายเร่งด่วน ในหนึ่งปีแรกของการดำเนินการผ่านมาสองปีแล้วก็ยังไม่เห็นความคืบหน้าตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้านายกมีความจริงใจจริง ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็อยากเห็นเขาแสดงความเป็นผู้นำมากกว่านี้ในการพยายามจะขับเคลื่อนให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมันไปถึงฝั่งให้ได้นะครับแล้วเราก็เห็นถึงสัญญาณของความไม่จริงใจในหลายกรณีอย่างตอนโหวตเจ็ดร่างในสภาเราก็เห็นว่ามี สมาชิกของคณะรัฐมนตรีนะครับมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาณเวลานั้นเนี่ยก็โหวตไม่เห็นชอบทั้งเจ็ดร่างซึ่งในในเชิงมารยาททางการเมือง ในเชิง ธรรมเนียมของระบบรัฐสภาเนี่ยถ้าเราไปดูอย่างตัวอย่างของประเทศอังกฤษเนี่ยถ้าเกิดว่ารัฐมนตรีคนไหนออกมาโหวตสวนหรือว่าโหวตไม่ตรงกับนโยบายหลักของรัฐบาลเนี่ยเขาต้องแสดงความรับผิดชอบในการลาออกแล้วหรือว่าต้องมีท่าทีของนายกออกมาพูดแล้วว่าทำไมคุณเป็น คุณเป็นแบบผู้นำของรัฐบาลเนี่ยในฐานะรัฐมนตรีคุณถึงไม่เห็นชอบกับนโยบายของรัฐบาลแต่เราเห็นความเงียบกริบไปเลยครับไม่รัฐมนตรีท่านนั้นก็โอเคตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วแต่ณเวลานั้นก็ไม่ได้แสดงท่าทีจะรับผิดชอบอย่างไรนายกเองก็ไม่ได้แสดงท่าทีจะเรียกร้องความรับผิดชอบแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นผมว่าสัญญาณมันเห็นชัดแหละครับถึงความไม่จริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญก็หวังว่าพลเอกประยุทธ์จะแสดงความเป็นผู้นำมากกว่านี้ในเรื่องนี้ครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ อยากจะให้พูดถึงเรื่องการชุมนุมของทางการเมืองในปัจจุบันค่ะ รวมถึง สถานการณ์การสลายการชุมนุมครั้งล่าสุด ในความคิดเห็นของคุณไอติมเอง คิดว่าทั้งฝ่ายผู้ชุมนุมและก็ตำรวจควรจะทำยังไงเพื่อไม่ให้นำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงเหมือนในอดีตที่ผ่านมา
ครับคือยังไงเราก็ต้องยืนยืนหยัดอยู่แล้วนะครับว่าเราก็ต่อต้าน การใช้ความรุนแรงในในทุกกรณีนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันปรากฏชัดก็คือการ สลายการชุมนุมโดยภาครัฐหรือว่าโดยเจ้าหน้าที่ที่มันขัดกับหลักสากลที่เขามักจะอ้าง ทุกครั้งเราจะเห็นถึงการการแถลงข่าวโดยการอ้างถึงหลักสากลผมก็พยายามไปศึกษาอย่างละเอียดนะครับหลักสากลของทางองค์กรสหประชาชาติของ ยู เอ็น เนี่ยก็จะเขียนชัดว่าการบริหารหรือว่าการรับมือกับผู้ชุมนุมเนี่ยจะต้องจะต้องมีมาตรการอย่างไรบ้างซึ่งพอไปดูปรากฏในหลักฐานของการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ก็เห็นหลายครั้งที่มันขัดกับกับหลักสากลนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีการใช้แม้กระทั่งการฉีดน้ำนะครับก็มีการฉีดน้ำ ในกรณีที่บางครั้งไม่ได้เข้าข่าย สิ่งที่หลักสากลนั้นอนุญาตให้ใช้ไม่ว่าจะเป็นการการเลือก สถานการณ์ที่จะใช้กระสุนยางซึ่งก็ขัดกับ สถานการณ์ที่ทางหลักสากลนั้นรองรับบวกกับแนวทางการใช้ก็ก็ขัดกับที่หลักสากลเขียนไว้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นถึงการการใช้ความรุนแรงเกินขอบเขตนะครับแล้วก็การปฏิบัติ การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ที่ขัดกับหลักสากลอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็อันนึงที่ผมผมว่ามันไม่ต้องพูดถึงหลักสากลมันก็เห็นชัดแหละครับเราเห็นภาพหลายๆครั้งที่ พอมีการจับกุมผู้ชุมนุมแล้วนะครับซึ่งก็ถกเถียงได้ว่าควรจะจับกุมหรือไม่แต่สมมติมีการจับกุมแล้วเนี่ยก็มีการที่ตำรวจก็วิ่งเข้ามากรูซ้ำเติมทำร้ายเขาวันนี้ผิดกับหลักมากไม่ต้องหลักสากลก็ได้ครับหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานนะครับว่าพอคุณจับกุมคนที่คุณกล่าวหาว่ากระทำผิดแล้วเนี่ย มันไม่ควรจะมีการไปใช้ความรุนแรงหลังจากนั้นนะครับและคุณความจริงถ้าพูดถึงที่สุดคือคุณต้องต้องยึดหลักว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่ามีการพิสูจน์ว่ากระทำผิดจริงแต่ก็เห็นว่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ก็ทำอยู่เป็นประจำแล้วก็ทางรัฐบาลเองก็ดูเหมือนไม่ได้มีความ กระตือรือร้นในการที่จะมาชี้แจงหรือว่าเรียกร้องความรับผิดชอบเลยนะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องของการชุมนุมเนี่ยถ้าพูดตามตรงคือมันคือปลายเหตุนะครับสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำควบคู่กับการการการ แสดงความเคร่งครัดหรือว่าแสดงความชัดเจนว่าว่า เจ้าหน้าที่ควรจะปฏิบัติตามหลักสากลอย่างเคร่งครัดเนี่ยคือการมาแก้ต้นต้นแก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วยนั่นคือการมีนะครับการมี ระบอบการเมืองหรือกติกาที่มันไม่เป็นธรรมนะครับคือถ้าประชาชนเชื่อมั่นในระบอบรัฐสภาเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรมเชื่อมั่นว่ากรรมการเป็นกลางเชื่อมั่นว่า พอมีการเลือกตั้งเสร็จแล้วการจัดตั้งรัฐบาลจะไม่มีการแทรกแซงของสวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการแต่งตั้งถ้าเชื่อมั่นว่าองค์กรอิสระอย่างปปชในการตรวจสอบการทุจริตมีความเป็นกลางจริงนะครับเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาเรียกร้องบนท้องถนนเพราะฉะนั้นการชุมนุมที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยมันเป็นปลายเหตุและยิ่งรัฐบาลมีความ เชื่องช้าหรือมีความไม่จริงใจในการจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเนี่ยประชาชนก็รู้สึกหมดหวังรู้สึกโกรธแค้นนะครับว่ากระบวนการในสภาเนี่ยมันเดินต่อไม่ได้เขาก็จำเป็นที่ต้องหาช่องทางอื่นในการมาเรียกร้องข้อเสนอของเขาแต่ผมต้องย้ำอย่างนี้นะครับ คือแก่นเนื้อหาสาระของ ข้อเสนอของผู้ชุมนุมตั้งแต่ ปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้นะครับไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนไปกว่าระบอบที่เป็นกลาง ระบอบที่ประชาชนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกันระบอบที่มีการแข่งขันทางการเมืองที่เป็นธรรมที่ไม่ว่าคุณจะมีความเห็นทางการเมืองแบบไหนซีกไหนทางการเมืองคุณแข่งขันกันได้บนกติกาที่เป็นธรรมระบอบที่บอกว่าไม่ว่าใครมีอำนาจองค์กรอิสระจะต้องตรวจสอบผู้มีอำนาจอย่างเท่ากันเพื่อมั่นใจว่าภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่ประชาชนจ่ายเข้าไปนั้นถูกใช้อย่างสุจริตนะครับถูกใช้เพื่อประโยชน์ของประชาชนแล้วก็เป็นระบอบที่กฎหมายฉบับเดียวกันนะครับไม่ว่าจะรัฐธรรมนูญหรือว่ากฎกระทรวงหรือว่าพระราชบัญญัติเนี่ยมันถูกบังคับใช้ด้วยมาตรฐานเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้เป็นหลัก แก่นเนื้อหาสาระของของสิ่งที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องแล้วก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลก็ยังไม่สามารถสร้างให้กับประเทศไทยได้